โอเคครับแม่กิฟอะชอบแกล้งพ่อ เมื่อกี้เอาซอสใส่มือพ่อ พ่อจะแกล้งแม่กิฟคืน นี่
หนูก็จะแกล้งด้วย
แม่กิฟเป็นคนกลัวตุ๊กแกมากๆ เดี๋ยวพ่อแบงค์อ่ะจะเอาตุ๊กแกไปแกล้งแม่กิฟ นี่เราใช้คู่กับลูกโป่ง เรามีลูกโป่งเยอะเลย นี่ลูกโป่งลูกโป่ง เดี๋ยวเราจะเป่าลูกโป่งกัน เฮ้ย เอาเอาตุ๊กแกใส่ไปในลูกโป่งเลยไหม
เอาเอาไม่ไม่เอาดีไม่เอา
เอาเอาเอา ทำไมอ่ะ
เราเราต้องกบกบแล้วแล้วก็แล้วก็ไม่ให้แม่เห็นแล้วก็แล้วก็บอกแม่ว่าเป่าลูกโป่งไหม
No.
อ่ะ
บอกอย่างนี้
บิงบิงใส่เอาหัวตุ๊กแกมาใส่เอ้ยใส่เลยโอเคช่วยกันอึ๊บหูหูหูเอาตุ๊กแกยัดเข้าไปนะครับ หูหางหางโผล่เอาหางเข้าไปด้วย
แม่จะได้ไม่เห็น
นี่เดี๋ยวเราเอาลูกโป่งอันนี้ไปแกล้งแม่กิฟเดี๋ยวพยายามเป่ากัน นี่ อยู่ข้างใน
มัดด้วย มัดด้วยนะ มันเห็นมือของมันเลยอ่ะ
เห็นตุ๊กแกไหมข้างในนี้เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
นี่
วิ
มัดไว้มัดไว้
บอกว่าเอาลูกโป่งมาให้
ใช่แม่กิฟพ่อแบงค์รักแม่กิฟมากเอาลูกโป่งมาให้ โอเคไหม แล้วก็ ไปเราไปหาแม่กิฟกัน
ยังยังเอาบายบาย ยัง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 
แม่กิฟแม่กิฟ
อืม
กิฟเล่นลูกโป่งกัน เล่นลูกโป่งกันเล่นโยนลูกโป่ง
เล่นเกมอยู่
เนี่ยเล่นโยนลูกโป่งกัน
โยนมาดิ
อ่ะ อ่ะ
โอ้ย
ก็วางก่อนสิ
ทำไม
จะได้มาเล่นโยนลูกโป่งกิ๊บกลัวเหรอ
ล่ะ ชวนเล่นเป็นเด็ก
กลัวลูกโป่งเหรอ กลัวแพ้เด
กลัวอะไร
บิงไม่กิ๊บไม่กล้าเล่นลูกโป่งกับพ่อดูดิ อ่ะบิงเล่นกับพ่อเออ เร็วไม่กิ๊บมา
โอ้ย เอา
ร้อนนะ
อืม
เอา
โอ๊ยมันไม่ไป
โอ้ยไม่ติด
โอ๊ย เนี่ย
เอาไปจะจะ
แบงค์จะเอาอะไร อ่ะไม่กิ๊บรับนะ
เกมไม่กล้าจับ เกมไม่กล้าจับแล้วฝนตกแล้ว ปวดแขน
แล้วในเรื่องมันเป็นยังไงที่แกคิดอ่ะ
คิดคิดว่ากินจะแกล้งช็อก
อ๋อ
แล้วก็
บิงมายืนข้างนี้มาใกล้
ไม่เอา
โอเคโอเค อ่ะไม่เก็บไม่เก็บพร้อมยัง
มามา
ไม่เก็บรับนะ
โอเค
เฮ้ย ไม่เก็บ ไม่เก็บ จริงเมื่อกี้เป็นจริง เมื่อกี้ เดี๋ยวทุบก่อนทุบคออึกอึกอึก อึกเมื่อกี้
ตกใจปะ
แก้ไม่กิฟเสร็จแล้วจะเอาตุ๊กแกออกมาจะได้รู้ว่าตุ๊กแกมันมีจริงๆนี่เอานี้จิ้มเลยใครจะเป็นคนจิ้ม หนึ่งสองสาม